ม
พูดถึงเรื่องสภาพอากาศค่ะคุณผู้ชมอากาศร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมรวมถึงทั้งสองท่านมีวิธี
ครับ
ค่ะ
คลายร้อนไหม
ก็ดื่มน้ำเย็นๆ
ค่ะ
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยชอบคิดว่าพอร้อนต้องวิ่งเข้าตู้เย็น <laughs> จะได้แบบเย็นๆไงฮะ
เออเอาก็ถูก
เออเด็กชายทัศนัยคิดแบบนั้น
ใช่
ค่ะดิฉันจะพานีไปอาบน้ำ
คุณสุภานีค่ะ
อ๋
อ๋อไปอาบน้ำทีนี้
ค่ะ
อ
พูดถึงเรื่องเย็นๆค่ะคุณผู้ชมเวลาร้อนๆแล้วดื่มน้ำเย็นๆใส่น้ำแข็งแบบจัดเต็มเนี่ยก็น่าจะช่วยเรื่องของคลายร้อนได้บ้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูธุรกิจของโรงงานผลิตน้ำแข็งดีกว่าค่ะแหมตอนนี้ก็ต้องทำงานกันตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตค่ะวันนี้ตามไปได้เลยคุณอัญชลีสิริมั่วจะพาไปดูกันค่ะ
น้ำแข็งใสราดน้ำหวานสีสวยสดเป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดีในช่วงหน้าร้อนนี้ที่อุณหภูมิพุ่งขึ้นเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียส น้ำแข็งเย็นๆจึงเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนต้องการ ความต้องการที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้โรงงานผลิตน้ำแข็งจำเป็นต้องเปิดเครื่องผลิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นอีกประมาณร้อยละสามสิบในช่วงหน้าร้อนนะคะ โดยเฉพาะเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนี้นะคะ ความต้องการน้ำแข็งมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทำให้โรงงานนี้นะคะ ต้องเพิ่มกำลังการผลิตจากเดิมผลิตอยู่ที่วันละ สามสิบห้า ตัน ต้องเพิ่มขึ้นเป็นวันละ ห้าสิบ ตันค่ะ อย่างน้ำแข็งที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เตรียมที่จะส่งให้กับเอเย่นที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงเวลาปกติค่ะ กลุ่มลูกค้าของโรงงานจักรวาลน้ำแข็งเครื่องดื่มแห่งนี้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักคือ กลุ่มร้านอาหารขนาดใหญ่ที่ต้องการวันละ หนึ่งร้อย กระสอบ เรือท่องเที่ยววันละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กระสอบ และเอเย่นที่นำไปจำหน่ายต่อตามร้านอาหารและร้านกาแฟต่างๆ วันละ หกร้อย กระสอบ แต่ในช่วงหน้าร้อนจะเพิ่มขึ้นเป็นวันละ แปดร้อย กระสอบ นอกจากอากาศที่ร้อนจัดการเติบโตด้านการท่องเที่ยวส่งผลให้ยอดขายน้ำแข็งเพิ่มมากขึ้นด้วย
โดยรวมมันอยู่ที่สภาพอากาศ อย่างเช่นว่าอากาศร้อนคนก็บริโภคน้ำแข็ง ค่อนข้างจะเยอะ โดยรวมนะฮะแล้วก็ ส่วนใหญ่ผมจะส่งตามพวกร้านอาหารใหญ่ๆก็พวกตะวันแดง พวกเรือ โรยัลโรยัลปรินเซสพวกนี้ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับคณะทัวร์ของ พวกญี่ปุ่นไต้หวันอะไรพวกนี้พวกฮ่องกงที่มาเที่ยวในเมืองไทย ก็จะแบบว่าจบลงที่แบบว่าบุฟเฟ่บนเรือบ้าง ผมจะส่งทางด้านนั้น
สำหรับแนวโน้มของธุรกิจน้ำแข็งผู้ประกอบการมองว่ามีโอกาสเติบโตขึ้นตามสภาพภูมิอากาศที่ร้อนขึ้นทุกปี แต่ข้อจำกัดของธุรกิจนี้คือการขนส่งที่ควรอยู่ในรัศมีไม่เกิน สิบ กิโลเมตร จากโรงงาน เพื่อลดความเสียหายจากการละลายของน้ำแข็งและควบคุมค่าขนส่งให้เหมาะสม อัญชลี สิริมั่ว ข่าว Thairath ทีวี รายงาน